สวัสดีค่ะ รับชมข่าวในพระราชสำนักประจำวันที่ สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงร่วมพิธีเปิดการประชุมเชิงปฏิบัติการ เสริมสร้างศักยภาพระหว่างประเทศ ด้านการศึกษา เพื่อการพัฒนาชนบทอย่างยั่งยืน สองพันยี่สิบห้า ที่มหาวิทยาลัยครุศาสตร์ปักกิ่ง
วันที่ สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา แปดนาฬิกาสามสิบ นาที สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จออกณห้องรับรองโรงแรมไชน่าเวิลด์ พระราชทานพระราชวโรกาสให้กงสุลใหญ่ไทยประจำสาธารณรัฐประชาชนจีน ณ เมืองต่างๆรวม แปด เมือง ได้แก่เมืองฮ่องกง นครหนานหนิง นครคุนหมิง นครซีอาน นครเซี่ยงไฮ้ นครเฉิงตู เมืองเซเหมิน และนครกวางโจวเฝ้าทูลละอองพระบาท ถวายพระพรชัยมงคล เนื่องในโอกาสทรงเจริญพระชนมายุ เจ็ดสิบ พรรษา จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปศูนย์วิจัยและฝึกอบรมนานาชาติเพื่อการศึกษาชนบทยูเนสโก มหาวิทยาลัยครุศาสตร์ปักกิ่ง หรือยูเนสโกอินรู ศาสตราจารย์อุ๋ยจีหง อธิการบดีมหาวิทยาลัย ดรเจ้าอยู่ฉี ผู้อำนวยการบริหารยูเนสโกอินรู และคณะมูลนิธิชัยพัฒนา เฝ้าทูลละอองพระบาท ยูเนสโกและรัฐบาลจีน ก่อตั้งยูเนสโกอินรูปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด เพื่อประชาสัมพันธ์การพัฒนาที่ยั่งยืน ในด้านเศรษฐกิจและสังคมในพื้นที่ชนบท ในการนี้ทรงร่วมพิธีเปิดการประชุมเชิงปฏิบัติการ เสริมสร้างศักยภาพระหว่างประเทศด้านการศึกษา เพื่อการพัฒนาชนบทอย่างยั่งยืน สองพันยี่สิบห้า ศาสตราจารย์อุ๋ยจีหง อธิการบดีมหาวิทยาลัยครุศาสตร์ปักกิ่ง กราบบังคมทูลรายงาน จากนั้นทรงมีพระราชดำรัสในพิธีเปิดการประชุม ประเทศไทยและจีนมีความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้น หลายปีที่ผ่านมาได้ขยายความร่วมมือกับมูลนิธิชัยพัฒนาหลายโครงการเพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืน พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงก่อตั้งมูลนิธิชัยพัฒนาขึ้นในปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด เพื่อแก้ไขปัญหาของราษฎรผ่านโครงการพัฒนาต่างๆยึดหลักความสมดุลความพอเพียงความเรียบง่ายและปฏิบัติได้จริงมูลนิธิร่วมมือกับจีนเรื่องการเกษตรการศึกษาและการจัดการสิ่งแวดล้อมเพื่อช่วยเหลือเกษตรกรไทยอาทิโครงการศูนย์วิจัยและพัฒนาผลิตภัณฑ์น้ำมันเมล็ดคาเมเลียและน้ำมันพืชอื่นช่วยฟื้นฟูป่าและสร้างรายได้ให้ชุมชนในจังหวัดเชียงรายโครงการวิจัยและพัฒนาการเกษตรบนพื้นที่สูงจังหวัดเชียงใหม่กระทรวงพาณิชย์จีนสนับสนุนทรัพยากรและฝึกอบรมปัจจุบันมีฟาร์มเห็ดหลินจือที่ใช้เทคโนโลยีขั้นสูงเพาะปลูกเห็ดนอกฤดูความร่วมมือของศูนย์วิจัยและพัฒนาสิ่งแวดล้อมแหลมผักเบี้ยกับสถาบันธรณีเคมีกวางโจวและสถาบันวิทยาศาสตร์จีนพัฒนาเทคโนโลยีการบำบัดน้ำเสียการคัดเลือกนักเรียนมัธยมศึกษาเข้าค่ายวิทยาศาสตร์ที่สถาบันธรณีเคมีกวางโจวและการประชุมเชิงปฏิบัติการสำหรับผู้นำเกษตรกรมุ่งพัฒนาชนบทอย่างยั่งยืนให้เกษตรกรมีส่วนร่วมในเวทีภูมิภาคความพยายามของมูลนิธิชัยพัฒนาและจีนแสดงถึงความมุ่งมั่นในการสร้างอนาคตที่ยั่งยืน
The Chai Pattana Foundation has carried out different development projects to promote human development and to uplift the quality of life of the rural Thai people in a sustainable way. The foundation has also put strong efforts to respond to the present global crisis and globalization trend, as well as to prepare for the potential changes that might happen in the future. With the collaborations with the People's Republic of China, and particularly UNESCO in Rural and Beijing Normal University, this effort will undoubtedly alleviate poverty and to reduce the economic vulnerability in one vulnerability. In this way, the community will become resilient and independent while achieving prosperity and sustainability in the years to come. Thank you very much.
จากนั้นทรงฟังการดำเนินโครงการในส่วนของประเทศไทยมูลนิธิชัยพัฒนาเข้าร่วมโครงการปี สองพันห้าร้อยหกสิบ จากนั้นทั้งสองฝ่ายได้แลกเปลี่ยนกันเป็นผู้บรรยายหลักต่อมาจึงริเริ่มโครงการแลกเปลี่ยนด้านการศึกษาดูงานสำหรับผู้นำชุมชนไทยเมื่อปี สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีผู้นำชุมชนและเกษตรกรในภูมิภาคต่างๆ แปด คน ร่วมโครงการที่จีน ส่วนปีนี้เข้าร่วมกิจกรรม สาม คน เพื่อศึกษาดูงานการใช้เทคโนโลยีด้านการเกษตร เช่น การปลูกพืชในโรงเรือน และแปลงปลูกดอกไม้ส่งออก ที่วิสาหกิจชุมชนมณฑลเหอเป่ย ซึ่งนางสาวพัฒนารีเฉลิมญาติวงศ์ เครือข่ายเกษตรกรลำลูกกาตัวแทนเกษตรกรไทย นำเสนอการทำเกษตรของตนเองเดิมปลูกข้าวอย่างเดียวรายได้ไม่เพียงพอ จึงไปศึกษาที่ศูนย์บริการการเกษตรของมูลนิธิชัยพัฒนา เปลี่ยนมาทำเกษตรผสมผสานตามแนวเกษตรยั่งยืน แบ่งพื้นที่เป็นที่อยู่อาศัย ปลูกผักไม้ผล ไม้ดอก เลี้ยงไก่ไข่ และขุดสระเลี้ยงปลา อีกส่วนปลูกข้าว ทางศูนย์ให้คำแนะนำและรับซื้อผลผลิตไปจำหน่าย มีรายได้ที่มั่นคง เป็นตัวอย่างให้คนมาศึกษาดูงาน การพัฒนาชนบทเป็นพระราชกรณียกิจที่สำคัญของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี กุญแจสำคัญคือการให้เกษตรกรมีความรู้ ความร่วมมือครั้งนี้ช่วยให้เกษตรกรได้เรียนรู้เทคโนโลยีนวัตกรรม และแนวปฏิบัติที่ทันสมัยจากต่างประเทศ เปิดมุมมอง สร้างแรงบันดาลใจให้นำไปพัฒนาชุมชน ช่วยยกระดับภาคเกษตรกรรมไทย เกษตรกรดีขึ้น เกษตรกรรมก็ดีตามไปด้วยประเทศไทยเป็นประเทศเกษตรกรรมที่เข้มแข็ง ภาครัฐควรใส่ใจและพัฒนาอุตสาหกรรมการเกษตรให้มากขึ้น เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที เสด็จพระราชดำเนินไปอาคารห้องสมุดมหาวิทยาลัยครุศาสตร์ปักกิ่ง มหาวิทยาลัยมีพิพิธภัณฑ์ประวัติศาสตร์ นำเสนอความเป็นมาตั้งแต่ก่อตั้งจนถึงปัจจุบัน มุ่งหมายว่าเรียนรู้เพื่อเป็นครู ปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี ให้ทุกคนส่งเสริมการพัฒนาตนเองและสังคมจัดนิทรรศการเชิดชูเกียรติผลงานของอาจารย์นักวิชาการของมหาวิทยาลัยที่มีชื่อเสียง ความผูกพันของอาจารย์และลูกศิษย์ที่สร้างแรงบันดาลใจให้ครูรุ่นต่อๆมา และนิทรรศการความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีและนวัตกรรม การศึกษาของจีนจุดสำคัญต้องมีวิชาการก่อนถึงจะเป็นครูได้ ความเป็นครูมีสองส่วน คือความเป็นนักวิชาการและความประพฤติ หรือตัวอย่างที่เป็นแบบอย่างได้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครบรอบ ห้าสิบ ปี ความสัมพันธ์ทางการทูตไทยจีน ห้องสมุดมหาวิทยาลัยครุศาสตร์ปักกิ่ง จัดนิทรรศการพิเศษหนังสือเกี่ยวกับวัฒนธรรมไทยกว่า ห้าสิบ เล่ม ประกอบด้วยหนังสือพระราชนิพนธ์ของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี หนังสือไทยศึกษาเกี่ยวกับกฎหมายไทย ประวัติศาสตร์ พุทธศาสนา การศึกษา ภูมิศาสตร์ วรรณกรรม ศิลปะ การเมืองและภาษาส่วนพิพิธภัณฑ์หนังสือเรียน จัดแสดงหนังสือเรียนสำหรับการศึกษาขั้นพื้นฐานในอดีต หนังสือเรียนชุดแรกตั้งแต่การสถาปนาสาธารณรัฐประชาชนจีน การพัฒนาหนังสือเรียนของจีน หนังสือเรียนที่อาจารย์ของมหาวิทยาลัยเขียน และหนังสือเรียนสำหรับการศึกษาขั้นพื้นฐานที่มหาวิทยาลัยรวบรวมไว้ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ได้รับรางวัล National Textbook Construction Award แสดงถึงมรดกทางการศึกษาที่ผู้เชี่ยวชาญและนักวิชาการของมหาวิทยาลัยมีส่วนร่วมในการปฏิรูปการศึกษาของจีน อีกส่วนที่ให้ความสำคัญคือเอาหนังสือเก่ามาถ่ายรูปและพิมพ์ทำเป็นหนังสือใหม่การใช้เทคโนโลยีถ่ายทอดวิชาการส่วนพิพิธภัณฑ์หนังสือจีนโบราณรวบรวมวรรณกรรมคลาสสิกของจีนความสำเร็จของการอนุรักษ์หนังสือโบราณหนังสือที่ใช้การพิมพ์แบบแกะสลักบนไม้หนังสือที่พิมพ์ด้วยตัวอักษรหนังสือที่เขียนด้วยมือตั้งแต่สมัยราชวงศ์ซ่งถึงราชวงศ์ชิงเอกสารและบันทึกโบราณเหล่านี้เป็นสมบัติทางสติปัญญาเพราะหนังสือสามารถสืบทอดไม่ให้หายไปความรู้ที่หายไปเป็นเรื่องน่าเสียดายความรู้เหล่านี้ไม่มีล้าสมัยครูสามารถเอาสอนลูกศิษย์ได้ทำให้ตำราหนังสือมีชีวิตโอกาสนี้ทรงพู่กันจีนคำว่าหงเหวินสิงเจี้ยวหมายความว่าการสอนยิ่งก้าวหน้าอารยธรรมแผ่ไพศาลพระราชทานแก่มหาวิทยาลัยครุศาสตร์ปักกิ่งในโอกาสที่เสด็จพระราชดำเนินเยือน พิพิธภัณฑ์ประวัติศาสตร์และห้องสมุดของมหาวิทยาลัยครุศาสตร์ปักกิ่งช่วยส่งเสริมการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ด้านการศึกษาของจีนผู้เข้าชมจะได้เข้าใจแนวคิดและระบบการศึกษาของจีนหนังสือโบราณหายากเป็นมรดกทางปัญญาเป็นแหล่งเรียนรู้แหล่งอ้างอิงทางวิชาการที่สำคัญเพื่อพัฒนาการศึกษาพัฒนาครูครูคือบุคคลสำคัญในระบบศึกษาครูที่มีความรอบรู้จะสามารถถ่ายทอดความรู้ได้อย่างมีประสิทธิภาพช่วยยกระดับคุณภาพผู้เรียนการพัฒนาครูคือรากฐานของการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ส่งผลต่อความเจริญก้าวหน้าของประเทศ โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงานจากกรุงปักกิ่งสาธารณรัฐประชาชนจีน
องคมนตรีเชิญสิ่งของพระราชทานเครื่องอุปโภคบริโภคไปมอบแก่ผู้ประสบวาตภัยในพื้นที่จังหวัดเลย วันนี้ที่หอประชุมโรงเรียนบ้านนาแกอำเภอวังสะพุงจังหวัดเลยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายอัมพลกิติอัมพลองคมนตรีร่วมกับมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เชิญสิ่งของพระราชทานเครื่องอุปโภคบริโภคไปมอบแก่ผู้ว่าราชการจังหวัดและนายอำเภอเพื่อเชิญไปมอบแก่ราษฎรผู้ประสบวาตภัยในพื้นที่จังหวัดเลยต่อไปพร้อมมอบให้กับราษฎรผู้ประสบวาตภัยจำนวน เก้าร้อยหกสิบเก้า ชุด พร้อมกันนี้ได้เชิญพระราชกระแสทรงห่วงใยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปกล่าวให้ราษฎรผู้ประสบวาตภัยและเจ้าหน้าที่ได้รับทราบ ต่อจากนั้นได้ลงพื้นที่เชิญสิ่งของพระราชทานเครื่องอุปโภคบริโภคไปมอบแก่ราษฎรผู้ประสบวาตภัยในพื้นที่อำเภอวังสะพุงสามครอบครัวโดยเป็นบ้านผู้สูงอายุซึ่งบ้านพักอาศัยพังเสียหายจากพายุทั้งนี้เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจสร้างความปลื้มปิติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้นที่ทรงห่วงใยต่อความเป็นอยู่ของราษฎร โอกาสนี้องคมนตรีได้ร่วมประชุมสรุปสถานการณ์การเกิดวาตภัยในพื้นที่รวมทั้งการให้ความช่วยเหลือแก่ผู้ที่เดือดร้อนกับหัวหน้าส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง ทั้งนี้พื้นที่จังหวัดเลยเกิดพายุฤดูร้อน ฝนฟ้าคะนอง และลมกระโชกแรง ระหว่างวันที่ ห้าถึงหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทำให้บ้านเรือนทรัพย์สินของราษฎร และสิ่งสาธารณประโยชน์ เสียหาย สี่ อำเภอ สิบ ตำบล สี่สิบ หมู่บ้าน ราษฎรเดือดร้อน เก้าร้อยหกสิบเก้า ครัวเรือน ทางจังหวัดและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เร่งสำรวจความเสียหาย โดยจัดหาเครื่องอุปโภคบริโภคช่วยเหลือราษฎรในเบื้องต้นพร้อมซ่อมแซมระบบสาธารณูปโภคและบ้านเรือนที่เสียหายให้ราษฎรสามารถกลับมาใช้ชีวิตได้ตามปกติ กรมวังผู้ใหญ่ประจำพระองค์ไปติดตามผลการดำเนินงานโครงการกำลังใจในพระดำริที่จังหวัดเพชรบูรณ์ วันนี้พลอากาศเอกสมคิดสุขบางกรมวังผู้ใหญ่ประจำพระองค์สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดาในฐานะรองประธานคณะกรรมการกองทุนกำลังใจในพระดำริพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาไปติดตามผลการดำเนินงานโครงการกำลังใจในพระดำริณเรือนจำชั่วคราวแคน้อยอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์สังกัดเรือนจำจังหวัดเพชรบูรณ์เป็นเรือนจำชั่วคราวที่ควบคุมผู้ต้องขังหญิงแห่งเดียวและแห่งแรกของกรมราชทัณฑ์ที่รับย้ายผู้ต้องขังหญิงจากเรือนจำและทัณฑสถานทั่วประเทศเพื่อเตรียมความพร้อมก่อนปล่อยตัวด้านร่างกายจิตใจและฝึกวิชาชีพเพื่อกลับสู่สังคมได้เป็นปกติไม่หวนกลับมากระทำผิดซ้ำ โดยดำเนินโครงการกำลังใจในพระดำริตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ต่อเนื่องจนถึงปัจจุบันเป็นรุ่นที่ สิบเจ็ด มีผู้ต้องขังเข้าอบรมจำนวน หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบหก คน จากนั้นมอบใบประกาศเกียรติคุณให้กับสถานประกอบการ สาม แห่งที่รองรับการประกอบอาชีพให้กับผู้ต้องขังหลังจากพ้นโทษ นอกจากนี้ได้มอบรางวัลแก่เรือนจำชั่วคราวแคน้อยที่ชนะการประกวดเรือนจำดีเด่นในโครงการประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รวม ห้า รางวัล ที่เรือนจำมีฐานการเรียนรู้และฝึกวิชาชีพด้านเกษตรเพื่อให้ผู้ต้องขังเรียนรู้ตามแนวหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงสามารถพัฒนาตนเองและนำไปประยุกต์ใช้ในการดำเนินชีวิตหลังพ้นโทษอาทิการปลูกผักปลอดสารพิษเลี้ยงสัตว์การปลูกหม่อนเลี้ยงไหมการแปรรูปผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรและการเลี้ยงไข่ผำ รวมทั้งดำเนินงานร่วมกับหน่วยงานภายนอกเพื่อพัฒนาทักษะอาชีพอาทิการทำขนมไทยอาหารพื้นบ้านนวดแผนไทยร้านเสริมสวยและล้างรถคาแคร์ได้รับเครื่องหมายมาตรฐานอุตสาหกรรม S หรือมอก S ที่เป็นมาตรฐานกำหนดเกณฑ์คุณภาพของผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี นอกจากนี้ยังเป็นเรือนจำแห่งแรกที่มีผลิตภัณฑ์จากฝีมือผู้ก้าวพลาดผ่านการรับรองมาตรฐานฝีมือชุมชน เจ็ด ผลิตภัณฑ์อาทิ กระเป๋าผ้า แผ่นรองกันร้อนจากผักตบชวา ผลิตภัณฑ์จากไม้ จากการถักโครเชต์และจากผ้าพิมพ์ลายจากพืช ซึ่งเป็นผลงานจากการอบรมวิชาชีพระยะสั้น ในสาขาที่ตรงตามความสนใจ สามารถนำไปประกอบอาชีพหลังพ้นโทษ โดยมีวิทยาลัยเทคนิคเพชรบูรณ์ให้ความร่วมมือเข้ามาอบรมและฝึกวิชาชีพให้แก่ผู้ต้องขังนำความรู้ไปต่อยอดได้ในอนาคต รวมทั้งซ่อมแซมและปรับปรุงรถอีแตนที่มีอยู่โดยให้เป็นรถนำเที่ยวภายในศูนย์เรียนรู้แก่ผู้สนใจเข้ามาศึกษาดูงาน จากนั้นเดินทางไปยังบ้านคนต้นแบบของนางจันยาศรีจันทร์เลขที่หนึ่งสองสองหมู่ที่สามตำบลบ้านโคกอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์เพื่อติดตามและให้กำลังใจผู้พ้นโทษที่เป็นแบบอย่างการเริ่มต้นชีวิตใหม่โดยนำความรู้ที่ได้จากการอบรมประกอบอาชีพค้าขาย ศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานภาคหนึ่งปิดการฝึกอบรมหลักสูตรจิตอาสา เก้าศูนย์สี่ หลักสูตรพื้นฐานภาคหนึ่งรุ่นที่หกประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันนี้ที่ศูนย์ฝึกจิตอาสาภาคหนึ่งค่ายพระรามหกอำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรีพลโทอมฤตบุญสุยาแม่ทัพภาคที่หนึ่งผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานภาคหนึ่งเป็นประธานในพิธีปิดการฝึกอบรมหลักสูตรจิตอาสา เก้าศูนย์สี่ หลักสูตรพื้นฐานภาคหนึ่งรุ่นที่หกประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พร้อมมอบประกาศนียบัตรและเครื่องหมายหลักสูตรจิตอาสา เก้าศูนย์สี่ แก่ผู้ผ่านการฝึกอบรม สองร้อยเก้า คนที่มีการฝึกอบรมระหว่างวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม ถึง สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยคัดเลือกผู้รับการฝึกจากกรุงเทพมหานครและ ยี่สิบห้า จังหวัดภาคกลางประกอบด้วยข้าราชการพลเรือน ทหารตำรวจ ภาคประชาชน นักศึกษา นักเรียน และนักเรียนเหล่าทัพเข้ารับการฝึกอบรมเพื่อเป็นกำลังหลักในการทำกิจกรรมสาธารณประโยชน์ต่อชุมชนสังคมและประเทศชาติ ผู้สำเร็จการศึกษาจะมีภารกิจสำคัญในการเสียสละทำหน้าที่เป็นจิตอาสา เก้าศูนย์สี่ ในการสร้างความรักความสามัคคีเทิดทูนสถาบันหลักของชาติโดยทำหน้าที่จิตอาสาพัฒนาจิตอาสาภัยพิบัติและจิตอาสาเฉพาะกิจอีกทั้งน้อมนำพระราโชบายของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในการสืบสานรักษาต่อยอดโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ รวมทั้งแนวทางพระราชดำริต่างๆไปถ่ายทอดเพื่อช่วยการพัฒนาประเทศให้เจริญก้าวหน้าดังพระราชปณิธานประเทศชาติมั่นคงประชาชนมีความสุขแก้ไขในสิ่งผิดสืบสานในพระราชปณิธานภายใต้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้แล้วนะคะดิฉันกมลวรรณสุนทรธรรมสวัสดีค่ะ